สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยนะครับกับผมอินทผลัม in Thailand นะครับ อันนี้จะพาท่านผู้ชมมาอัปเดตต้นอินทผลัมสายพันธุ์ ที่ปลูกจากเพาะเมล็ดนะครับ อายุ หก ปีเศษนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ความสูงของต้นก็ประมาณ แปด เมตรได้นะครับ แปด เมตรนะครับ เป็นสายพันธุ์ที่ได้จากการปลูกเพาะเมล็ดนะครับ ก็เป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับท่านผู้ชม Apple Red One นะครับ Apple Red Red One นะครับ ตั้งชื่อใหม่นะครับ ตามลักษณะของลูกนะครับ สีแดงนะครับ ลูกลักษณะคล้าย แอปเปิลนะครับ ดูนะครับ ลักษณะของลูกก็คล้าย ลูกแอปเปิลนะครับ ลูกใหญ่นะครับ ลูกใหญ่นะครับท่านผู้ชมนะครับ เปรียบเทียบกับ นิ้วหัวมือของผมนะครับนะครับดูนะครับ จะโตกว่านิ้วหัวมือของผมนะครับประมาณ เท่ากว่าๆนะครับ ลูกใหญ่นะครับ แต่ปีนี้ จะ ปล่อยนะครับ แบบไม่ผสมเกสรนะครับ สำหรับต้นนี้นะครับก็เป็นการทดลองว่าปล่อย ไปตามธรรมชาตินั้นได้ผลไหมนะครับ ลูกจะติดลูกไหมนะครับนะครับ ปรากฏว่าตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ก็ติดนะครับ ติดลูกนะครับ ก็เนื่องจากนะครับ ต้นตัวผู้นะครับอยู่ใกล้ๆนะครับ บางจันเก็บไม่ทันนะครับกับจันตัวผู้แตกก่อนนะครับ ก็จะมีแมลงนะครับ แมลง ไปไต่ตอมนะครับ แล้วก็เกสรตัวผู้ติดมาที่ขานะครับ แล้วก็มาไต่ตอมจันตัวเมียนะครับ ที่กาบจันแตกอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมนะครับ คือตัวผู้กับตัวเมีย กาบจันแตก ระยะเวลาในการ กาบจันแตกนั้นใกล้เคียงกันนะครับ นะครับ ก็เลยทำให้ติดลูกนะครับ ตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับ ลูกมีลักษณะ การเข้าสีนั่นคือสีแดงนะครับ นะครับ ก็มีบางจันนะครับที่ ไม่ได้ห่อกระดาษนะครับ ก็ปล่อยนะครับ ปล่อยนะครับ ว่าลูกจะแตกหรือไม่แตกนะครับ เมื่อถูกน้ำฝนนะครับสำหรับ ที่ไม่ได้ผสมเกสรนะครับ ปล่อยให้ธรรมชาติผสมให้นะครับ โดยแมลงนะครับ ก็จะมีลูกร่วงนะครับ แห้งติดอยู่ในจันทร์นะครับ นะครับ โดยเฉพาะลูกที่ ผสมเกสรไม่ติดหรือว่าไม่สมบูรณ์นะครับ มีลักษณะ เป็นสองลูกติดกัน หรือว่าลักษณะสองแฉกนะครับ ก็เน่าไปนะครับ เน่าไปนะครับ น่าจะมีปัญหา เกี่ยวกับเชื้อรานะครับท่านผู้ชมนะครับ เชื้อรานะครับ ในปีนี้นะครับก็ไม่มีปัญหาเรื่อง แมลงวันทองนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าผมใช้ขวดน้ำเปล่านะครับ ครับ ล่อเข้าไปในขวด น้ำเปล่าแล้วก็ออกไม่ได้นะครับ ก็มาไต่ตอมที่จันทร์อินทผลัมน้อยหน่อยนะครับหรืออาจจะไม่มีเลยนะครับสำหรับแมลงวันทองมีนะครับในสวนแต่ว่า จะไปไต่ตอม หรือว่าเข้าไปในขวดน้ำเปล่านะครับ ที่ผมดักเอาไว้นะครับท่านผู้ชมนะครับก็เลย ทำให้มา ไต่ตอมที่ลูกน้อยหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะครับก็มีลูกเน่านะครับ เน่าติดอยู่ในจันทร์นี้ก็ เอาออกนะครับท่านผู้ชมครับ คือติดน้อยกว่าที่ คนช่วยผสมเกสรให้นะครับท่านผู้ชมนะครับ แต่ลูกจะโตกว่าเล็กน้อยนะครับนะครับ นะครับโตกว่าเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม ลูกจะโตกว่าเล็กน้อยนะครับ ลูกลักษณะสองแฉกก็มีนะครับนะครับ แต่ลักษณะลูกก็ใหญ่นะครับสองแฉก ครับ คือใหญ่กว่า หลายปีที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมลูก อันเนื่องมาจากนะครับสาเหตุคือลูกน้อยนะครับ ธาตุอาหารที่ได้รับก็เพียงพอนะครับเมื่อ ติดลูกไม่เยอะนะครับ นะครับ ก็ไม่ต้องแรงแต่งลูกออกนะครับ นะครับดูนะครับลูกลักษณะลูกโตนะครับท่านผู้ชมนะครับ นะครับ คือสีสวยอยู่แล้วนะครับสีแดงนะครับแดงสดนะครับ นะครับ เมื่อ ลูกแก่จัดนะครับ จะสีแดงเข้มกว่านี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ จะสีแดงเข้มกว่านี้นะครับ ลูกโตนะครับ โตกว่าปีที่ผ่านมานะครับ ก็รสชาติจะหวานกรอบอยู่แล้วนะครับสำหรับ สายพันธุ์ที่ ปลูกจากเพาะเมล็ดนะครับเป็นสายพันธุ์ ที่ซื้อมาทานนะครับบาฮีแดงเพาะเนื้อเยื่อนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็จะกลายนะครับ กลายลักษณะของลูกก็คล้ายๆกับ บาฮีแดงเพาะเนื้อเยื่อนะครับแต่ว่าลักษณะลูก ที่ก้นจะแหลมกว่านะครับ ก้นจะแหลมกว่าเล็กน้อยนะครับ ครับดูนะฮะลักษณะลูกนะครับก้นแหลมนะครับ ครับก้นแหลม ถ้าบาฮีแดงเพาะเนื้อเยื่อจะก้นไม่ค่อยแหลมนะครับท่านผู้ชมนะครับ จะเป็นลักษณะลูกป้อมๆหน่อยนะครับ ก็ ส่วนใหญ่นะครับ ส่วนใหญ่หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะกลายพันธุ์นะครับ ต้นที่ปลูกจากเมล็ดนะครับเพาะเมล็ด จะกลายดีหรือไม่ดีนั้น ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ผลที่ได้นะครับ ในแต่ละต้นนั้นไม่เหมือนกันนะครับกลายพันธุ์น่าจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าจะกลายดีหรือไม่ดีเท่านั้นเองนะครับท่านผู้ชม โดยเฉพาะต้นนี้นะครับกลายดีนะครับท่านผู้ชมนะครับลักษณะลูกออกมาก็ ถือว่า ดีนะครับลักษณะลูกเหมือนกับลูก คล้ายลูกแอปเปิลนะครับดูนะครับ คล้ายลูกแอปเปิลนะครับ ชมนะครับดูนะครับ ตั้งชื่อว่า Apple Red One นะครับ Apple Red One นะครับ ดูนะครับ ท่านผู้ชมดูกันชัดๆนะครับลักษณะคล้ายๆลูกแอปเปิลนะครับนะครับ นะครับจันนี้ก็ไม่รัดจันโน้มจันนะครับ ก็ไม่หักนะครับ ไม่หัก พอน้ำหนักจันก็ ไม่หนักมากนะครับ ก็ประมาณ ห้าโลนะครับประมาณห้ากิโลนะครับสำหรับจันนี้นะครับ ก็ในคลิปนี้มาอัปเดตนะครับให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับว่า ต้นที่ปล่อยไปตามธรรมชาติไม่ผสมเกสรเหมือนกันนะครับ ก็มีอยู่สองต้นนะครับในส่วนของผมนะครับในคลิปที่แล้วก็ได้อัปเดตไปแล้วนะครับ ครับ ก็ได้ผลดีเหมือนกันนะครับได้ผลดีเหมือนกัน แต่ ผลของ การผสมเกสร ด้วยธรรมชาตินั้นก็จะทำให้การผสมเกสรนั้นติดน้อยกว่านะครับ ครับก็มีบางจันนะครับ ปล่อยเหมือนกันนะครับ ที่ออกมาทีหลังนะครับ ครับ ลูกก็ยังเขียวอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้โน้มจันเหมือนกันนะครับคุณผู้ชมนะครับ ครับลูกขายแอปเปิลนะครับแอปเปิล นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ ที่ไม่ได้ แต่ลูกนะครับ ก็ลูกหนาแน่นนะครับชมครับหนาแน่นครับ แน่น